สวัสดีฮะ สวัสดีทุกท่านฮะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะฮะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ วันนี้นำเสนอฮะร้านผักที่ถูกในสามโลกเลยฮะ นี่เลยฮะ ร้านนี้เลยฮะ นัฐพลผักสดขายปลีกขายส่งฮะ โอเคฮะ เราไปดูด้านในกันเลยฮะ มีอะไรบ้าง โอ้โห เจอเงาะก่อนเลยฮะ น่าจะกิโลสามสิบนะฮะ โอ้โห เงาะโรงเรียนเลยฮะ ไปดูกันต่อฮะ มีสตอด้วยฮะ โอ้โห ห้าสิบบาทเลยฮะ พวงหนึ่งห้าสิบบาทนะฮะ ประมาณสี่ฝักกันเลยนะฮะ น้ำตาลโตนดแท้ฮะ สามสิบห้าบาทหนึ่งถุงฮะ โอ้โห น้ำตาลโตนดจากเพชรบุรีมาเองฮะ ร้านนี้ สุดยอดจริงๆฮะ โอ้โห โอ้โห นี่อะไรฮะ มะม่วงนะฮะ นี่มะม่วง มะม่วงแดงจักรพรรดิฮะ กิโลยี่สิบกันเลยฮะ โอ้โห ลูกบัลเริ่มเลยฮะ โอ้โห สามลูกน่าจะสองโล อันนี้อะไรฮะ มะม่วงแอปเปิ้ล ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ แต่ลูกใหญ่มาก กลมๆคล้ายแอปเปิ้ลนะฮะ ต่อกันเลยฮะ ไข่ไก่ก็มีฮะ แปดฟองยี่สิบไปเลยฮะ ตามด้วยไข่เป็ดฮะ หกฟองยี่สิบฮะ โอ้โห มีทุกอย่างปลาทงปลาทูฮะ ผักนะฮะ กำสิบบาทเลือกเอาเลยฮะ ตะคงตะไคร้ผักชงผักเชฮะ โอ้โห สิบบาทฮะ สิบบาท แตงกวาใช่ไหมฮะ ใช่ฮะ แตงกวาสิบห้าบาทฮะ พริกสดนะฮะ พริกสวนนะฮะ สิบบาทถุงหนึ่งฮะ มะนาวฮะ มะนาวยี่สิบ โอ้โห มะนาวฮะ โอ้โห ถุงละยี่สิบ น้ำหนักเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่ได้เขียนไว้ฮะ ก็คงประมาณ ครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลฮะ มะละกอไปดีกว่าฮะ โอ้โห ไซส์สวยฮะ เหมาะแก่การทำส้มตำฮะ ตามด้วย แครอทฮะ โอ้โห ยี่สิบห้าบาท โอ้โห ฟักก็มีฮะ ฟัก ฟักนี่ก็สิบบาทฮะ มะเขือฮะ โอ้ มะเขือถุงละสิบบาทได้เยอะนะฮะ น่าจะ ครึ่งโลหรือหนึ่งกิโลนะฮะ ก็เลือกกันไปฮะ มีเยอะแยะมากมายฮะ ฝั่งนี้เป็นอะไรฮะ แตงกวาฮะ ถุงสิบบาทนะฮะ กระเทียมฮะ กระเทียมก็มีฮะ หนึ่งถุงหนึ่งกิโลนะฮะ หกสิบบาท กระเทียมฮะ กระเทียม หอมใหญ่ฮะ หอมใหญ่ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย ถุงหนึ่งโลยี่สิบห้าบาทฮะ นี่ก็เป็นมะม่วงอีกแล้วฮะ มะม่วงเขียวเหวย เขียวเหวย โอ้โห โลละยี่สิบฮะ โอ้โห ถือว่าไม่แพงนะฮะ ในกรุงเทพ ผ่านกองมะนาวฮะ ถุงสี่สามห้าฮะ มะนาวฮะ ก็มีอีกหลายอย่างเลยฮะ ขนมจีนนะฮะ มะม่วงดอกไม้ฮะ น้ำดอกไม้นะฮะ กำลังสุก หน่อไม้หวานฮะ หน่อไม้ไผ่หวานฮะ โอ้โห มีทั้งแบบยังไม่แกะเปลือกนะฮะ แกะแล้วก็มีฮะ สี่สิบบาทนะฮะ ต่อกิโล โอ้โห มีให้เลือกหลายแบบฮะ โอ้โห ซื้อไปวันนี้นะฮะ เยอะแยะถุงใหญ่หนึ่งฮะ แค่หกสิบบาทเอง โอ้โห เรียบร้อยฮะ คลิปนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม